ขนมจีนนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็อันนี้ก็เป็นหมูนะคะยายเลยก็เอาไปรวนมาแล้วเนาะหรือว่าเอาก็ใส่ปูอัดไปด้วยจ้ะมันจะได้อร่อยนะคะ ทุกคนเนาะ กินที่มันอร่อยนะคะ ทุกคน ตำขนมจีนมากจ้า จีนหมูแดงนะคะ ทุกคนพริกแดงเนาะยายเลยก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกแบบนี้เนาะยายเลยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ขั้นตอนต่อไปยายจะเลยจะหมักนะคะ ทุกคนเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอ้ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ใช้มือจับเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ ใส่ตำแตงนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ตำแตงจ้ะ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะตวงไว้ตรงนี้เนาะ น้ำปลาใส่ผักไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ ทุกคนเนาะ จ้ะ ยำขนมจีนของยายเลย มากจ้า คั่วนะคะ ทุกคนเนาะเอาไปทำให้มันสุกมาจ้ะ แล้วก็ยายเลยเครื่องปรุงของยายเลยก็จะใส่แครอทนะคะ ทุกคนแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็พริกเนาะพริกค่ะทุกคน ขนมจีน ยำจะยำหมดหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะอันนี้ถ้วยหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะ เลยจะลองดูจะก็ใส่ปูอัดไปด้วยจ้ะมันจะได้อร่อยนะคะ ทุกคนเนาะ กินที่มันอร่อยนะคะ ทุกคน ตำขนมจีนนะคะ ทุกคนนี่จ้ะหน้าหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเลยก็รวมกันเนาะ หอมจริงหอมแดงด้วยนะคะ ทุกคน จากขนมจีนของยายเลยนะคะ ทุกคนเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอ้ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ใช้มือจับเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ ขนมจีนนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็อันนี้ก็เป็นหมูนะคะยายเลยก็เอาไปรวนมาแล้วเนาะหรือว่าเอาไปจ้ะหอมทั้งผงยำนะคะ ทุกคนแล้วก็ หอมเครื่องปรุงของเราเนาะจ้ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะยำของยายเลยก็ค่ะทุกคน ขนมจีน ยำจะยำหมดหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะอันนี้ถ้วยหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะ เลยจะลองดูจ้ะเลยก็จะมาใส่ตรงนี้จ้ะ เลยก็คนเข้าไปนะคะ ทุกคน ยำ แล้วก็อะไรอะเครื่องยำนะคะ ทุกคนเนาะเครื่องยำผงยำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเลยก็ใส่ไว้ตรงนี้หมดนะคะ ทุกคนเนาะเลยก็เทลงไปเลยจ้ะค่ะทุกคน ขนมจีน ยำจะยำหมดหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะอันนี้ถ้วยหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะ เลยจะลองดูจ้ะ ขนมจีนนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็อันนี้ก็เป็นหมูนะคะยายเลยก็เอาไปรวนมาแล้วเนาะหรือว่าเอา เดี๋ยวเลยรวมกันตรงนี้หมดนะคะ ทุกคนซอสซีอิ๊วเนาะผงยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณมาก ยายเลยก็จะมาใส่ตรงนี้จ้ะ เลยก็คนเข้าไปนะคะ ทุกคน ยำ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ยายเลยก็จะพามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้จ้ะ ยายเลยจะพามายำยำ ค่ะทุกคน ขนมจีน ยำจะยำหมดหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะอันนี้ถ้วยหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยจะลองดูจ้ะ ขนมจีนนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็อันนี้ก็เป็นหมูนะคะยายเลยก็เอาไปรวนมาแล้วเนาะหรือว่าเอา ขนมจีนนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็อันนี้ก็เป็นหมูนะคะยายเลยก็เอาไปรวนมาแล้วเนาะหรือว่าเอา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณมากหั่น หั่นอันนี้ใส่ด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้คือปูอัดเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ยายเลยก็จะพามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้จ้ะ ยายเลยจะพามายำยำ แล้วก็ใส่ปูอัดไปด้วยจ้ะมันจะได้อร่อยนะคะ ทุกคนเนาะ กินที่มันอร่อยนะคะ ทุกคน ยำขนมจีนนะ ใส่ส้มก่อนนะคะ ทุกคน ใส่ส้มไปนิดนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ยายเลยก็จะพามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้จ้ะ ยายเลยจะพามายำยำ นะคะ ทุกคนเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอ้ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ใช้มือจับเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ นี่นะคะ ทุกคนยายเลยก็จะยำประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งยายเลยก็อันนี้จะเอาไว้ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนยายเลยก็จะใส่มะนาวไปด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยายเลยก็ ใส่มะนาวไปด้วยนะคะ ทุกคนเนาะการที่เราใส่แครอทขี้หนูแดงนะคะ ทุกคนพริกแดงเนาะยายเลยก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกแบบนี้เนาะยายเลยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ขั้นตอนต่อไปยายจะเลยจะมา หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนยายเลยก็จะใส่มะนาวไปด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยายเลยก็ ใส่มะนาวไปด้วยนะคะ ทุกคนเนาะการที่เราใส่แครอท เดี๋ยวเลยรวมกันตรงนี้หมดนะคะ ทุกคนซอสซีอิ๊วเนาะผงยำ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน รีบหน่อยรีบหน่อยเดี๋ยวเวลาก็จะหมดเนาะ <laughs> เดี๋ยวเวลามันจะเยอะเกินไปนะ นี่นะคะ ทุกคนยายเลยก็จะยำประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งยายเลยก็อันนี้จะเอาไว้ก็จะ หอมทั้งผงยำนะคะ ทุกคนแล้วก็ หอมเครื่องปรุงของเราเนาะจ้ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะยำของยายเลยก็ก็ใส่ปูอัดไปด้วยจ้ะมันจะได้อร่อยนะคะ ทุกคนเนาะ กินที่มันอร่อยนะคะ ทุกคน ตำขนมจีนใส่ตำแตงนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ตำแตงจ้ะ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะตวงไว้ตรงนี้เนาะ น้ำปลาใส่ตำแตงนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ตำแตงจ้ะ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะตวงไว้ตรงนี้เนาะ น้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณมาก ใส่ส้มก่อนนะคะ ทุกคน ใส่ส้มไปนิดนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอ้ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ใช้มือจับเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ ไปคั่วนะคะ ทุกคนเนาะเอาไปทำให้มันสุกมาจ้ะ แล้วก็ยายเลยเครื่องปรุงของยายเลยก็จะใส่แครอทนะคะ ทุกคนแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็พริกเนาะนะคะ ทุกคนเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอ้ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ใช้มือจับเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ ค่ะแล้วก็อะไรอะเครื่องยำนะคะ ทุกคนเนาะเครื่องยำผงยำนะคะ ทุกคนยายเลยก็ใส่ไว้ตรงนี้หมดนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็เทลงไปเลยจ้ะใส่ส้มมะนาวนะคะ ทุกคน ใส่เยอะมันก็เปรี้ยวนะคะ ทุกคนยายเลยก็ใส่ประมาณสองซีกเนาะ จะหอมเลยนะคะ ทุกคนจะมีรสหอมมากๆนะคะ ทุกคนนี่จ้ะหน้าหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย ยายเลยก็รวมกันเนาะ หอมจริงหอมแดงด้วยนะคะ ทุกคน จากขนมจีนของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็รีบหน่อยจ้ะ ยำขนมจีน ใส่ส้มมะนาวนะคะ ทุกคน ใส่เยอะมันก็เปรี้ยวนะคะ ทุกคนยายเลยก็ใส่ประมาณสองซีกเนาะ จะหอมเลยนะคะ ทุกคนจะมีรสหอมมากๆนะคะ ทุกคนยายเลยก็รีบหน่อยจ้ะ ยำขนมจีน นะคะ ทุกคนเนาะจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอ้ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ใช้มือจับเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณมากใส่ส้มมะนาวนะคะ ทุกคน ใส่เยอะมันก็เปรี้ยวนะคะ ทุกคนยายเลยก็ใส่ประมาณสองซีกเนาะ จะหอมเลยนะคะ ทุกคนจะมีรสหอมมากๆ ใส่ปูอัดไปด้วยจ้าทุกคนเนาะ ใส่ปูอัดไปด้วย ยายเลยก็ใส่เนื้อไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะใส่ส้มมะนาวนะคะ ทุกคน ใส่เยอะมันก็เปรี้ยวนะคะ ทุกคนยายเลยก็ใส่ประมาณสองซีกเนาะ จะหอมเลยนะคะ ทุกคนจะมีรสหอมมากๆขนมจีนนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็อันนี้ก็เป็นหมูนะคะยายเลยก็เอาไปรวนมาแล้วเนาะหรือว่าเอาใส่ผักไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ ทุกคนเนาะ จ้ะ ทำขนมจีนของยายเลย ใส่ปูอัดไปด้วยจ้าทุกคนเนาะ ใส่ปูอัดไปด้วย ยายเลยก็ใส่เนื้อไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนยายเลยก็จะไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอบคุณมาก ขนมจีนนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเครื่องปรุงของยายเลยนะคะ ทุกคนยายเลยก็อันนี้ก็เป็นหมูนะคะยายเลยก็เอาไปรวนมาแล้วเนาะหรือว่าเอาขี้หมูแดงนะคะ ทุกคนพริกแดงเนาะ